สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนพ้องพี่น้องที่รักการเกษตรและความยั่งยืนด้านการเกษตรครับ วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ บุกมาถึงที่นี่ครับ เพื่อมาตรวจสอบสวนปาล์มแห่งนี้ในการที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานในการบำรุงดูแลและรักษาต้นปาล์มวันนี้มาติดตามครับ โดยท่านแรกนั้น ท่านเป็นผู้ที่ได้เดินทางมาดูแลสวนนี้เป็นที่ปรึกษาให้กับสวนแห่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีชื่อว่าอะไรครับ
อ่าชื่อจริงชื่อพี่มุนพันธ์เพชรศรีช่วงนะคะชื่อเล่นว่าเรมค่ะ
ครับ ครับ และอีกท่านหนึ่งครับผม
ค่ะ
ครับผมร้อยตรีนิพนธ์จุมอักษรนะครับ ชื่อเล่นประปูนนะครับ
ปูนครับ เป็นเจ้าของสวนแห่งนี้
ครับ
และอีกท่านหนึ่งล่ะครับ
อารมณ์จุมอักษรค่ะ
ครับ
ครับ เป็นภรรยาของพี่ปูน
ภรรยาครับ
ภรรยานิพนธ์
ค่ะ
ครับขอถามพี่แรมก่อนเลย
ส่วน
ค่ะ
พี่แรมครับ มาค้นพบเจอสวนปาล์มแห่งนี้เพราะอะไรครับ
พอดีก็ปุ๋ยของเราดีจริงๆนะฮะเคยใช้ไปกับสวนอื่นมาละแล้วก็ของเขาใช้ดีมากทีนี้เรมก็เห็นพี่สาวเขามีสวนปาล์มอยู่ก็เลยเข้าไปแนะนำพี่สาวว่าให้ใช้ปุ๋ยปูเพนโกโตซานดีฟาก็เริ่มเรื่องตั้งแต่ปลูกได้ปีกว่าๆนะพี่นะอ่า
เอาละครับ ผมพัดผ่านไปที่พี่ปูนครับ
ค่ะ
พี่ปูนครับ สวนแห่งนี้มีต้นปาล์มอายุกี่ปีครับ
ห้าปีกว่าครับ
ห้าปีกว่า
ครับ
ปลูกเมื่อเมื่อปี
ห้าเก้า
ห้าเก้า ปีนี้ห้าปีกว่า แล้วก็มีทั้งหมดกี่ต้นครับ
ห้าร้อยสี่สิบหกต้นครับ
เป็นปาล์มพันธุ์อะไรครับ
พันสุราษฎร์เจ็ดครับ
พันธุ์สุราษฎร์เจ็ดนะครับ
ครับ
ซึ่งปาล์มพันธุ์สุราษฎร์เจ็ดเนี่ยในการที่เริ่มปลูกจนถึงมีผลผลิตเนี่ยกี่ปีครับ
สองปีครึ่งครับประมาณสองปีครึ่ง
สองปีครึ่งก็มีผลผลิตใช่ไหมครับพี่ปูนครับ
ครับ ครับ
คิดอย่างไรครับถึงปลูกปาล์ม
ตอนนั้นผมปลูกยางพาราพอปลูกยางพาราเสร็จมันผลผลิตมันก็มันก็ดีครับแล้วก็ยางมันก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ก็เลยคิดล้มยางแล้วก็มาปลูกปาล์ม
ปลูกปาล์ม
ครับ
พอล้มยางปลูกปาล์มเมื่อปีห้าเก้าพอปลูกเองปัญหาที่พบมันคืออะไรครับ
คือปัญหาเกี่ยวกับโรคของปาล์มมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่บางทีก็ต้นมันแดงมั่งใบมันแดงอะไรเนี่ย
อืม
เลยมาเจอน้องเขามาให้คำแนะนำ
ครับ
ว่าต้องใช้ไอ้ไอ้ปุ๋ยอย่างนี้ผมก็เลยว่าเอ๊ะยังไงก็ลองดูก็
ก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นผมใช้เคมีอย่างเดียว
ใช้เคมีอย่างเดียว
กับ
และมีโรคอะไรครับที่เกี่ยวกับ
กับเกี่ยวกับเชื้อรา
เชื้อรา
กับมันเป็นราขาวๆตอนที่ที่ที่ลูกที่อะไร
มากินที่ลูก
ครับ
ตอนนั้นน่ะที่พี่แรมเข้ามาเจอนั่นน่ะมาพบพี่ปูนน่ะกับพี่สาวเราเนี่ยตอนนั้นปีอะไรครับปลูก
ปีหกหนึ่งค่ะ
ตอนนั้นที่เรามาเห็นน่ะสภาพสวนโดยทั่วไปเนี่ยถ้าปาล์มสามปีควรมีลักษณะอย่างไรครับ
อืมปาล์มสามปีของพี่ปูนตอนนั้นคือมันจะแดงมากค่ะมันจะไม่ไม่คือมันไม่แข็งแรงใบข้างล่างนี่จะเหลืองหมดเลยนะฮะทีนี้เดมก็คุยกับพี่สาวว่าเออพี่สาวมาใช้ตัวนี้ดีกว่ามันดีนะ
ตอนที่พี่ปูนใช้ครั้งแรกก่อนหน้านั้นเราใช้เคมีมาเราใช้ลงดินถูกทั้งหมดถูกไหมครับ
ครับ
มีการใช้ฉีดพ่นอะไรทางใบอะไรไหม
ไม่ไม่มีไม่
ไม่มีเลย
ครับ
ลงทางดินอย่างเดียวเลย
ครับ
แต่พอครั้งแรกอะที่พี่แรมได้นัดแนะเจอกันเนี่ยแล้วได้นำเอาผลิตภัณฑ์คู่หูมาใช้เนี่ยสิ่งแรกที่เห็นเปลี่ยนแปลงที่สุดเลยหลังจากที่พี่ปูนใช้คือ
คือการเจริญเติบโตของต้นใบอะไรมันก็เปลี่ยนสี การเจริญเติบโตของต้นมันก็ดี แล้วก็ ลูก มันก็เริ่ม ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ช่วงนี้ผมในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนาะ
ค่ะ
โดยปกติเนี่ยถ้าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับประมาณต้นต้นเดือนเนี่ย โดยทั่วไปปาล์มนี่มันจะเป็นยังไงครับในการออกลูกออกผล
ลูกมันก็เริ่มมันก็มี
แต่ว่าสวนเราเนี่ยหลังจากใช้มา
มันจะมีมีตลอด
มีตลอดเลย
ครับ
เมื่อก่อนปาล์มราคา ตกต่ำเนี่ยที่เขาว่าตกต่ำเนี่ยมันเป็นราคาเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณบาทบาทกว่าๆตอนนี้เก้าบาทกว่า
ปัจจุบันเท่าไหร่ฮะ เก้าบาทกว่า
ครับ
ผมถามไปเลยก็แล้วกันเดี๋ยวก่อนจะไปเข้าช่วงของปัญหาการออกของปาล์มเนี่ยเราจะรู้ไหมครับว่ามันสมบูรณ์มันออกยังไงครับ
ลูกมันจะโตขึ้นมันขึ้นทลายมันก็เต็มนี่
ทลายเต็มเนี่ยมันมีกี่ช่วงช่วงของมันครับ
ต้นหนึ่งประมาณก็สิบกว่า
สิบกว่าทลายเหรอครับ
มีมีมีสิบกว่าก็มี
โอ้โหมันด้วย
ครับ
แล้วไม่มีเชื้อลงเชื้อราก็
ไม่มีครับ
ทลายได้กี่กิโลครับ
ประมาณสิบกว่ายี่สิบกิโลสิบกว่า
ยี่สิบกว่ากิโล
ยี่สิบกิโล
ต่อหนึ่งทลาย
ครับประมาณ
ต้นหนึ่งมีสิบทลาย
ครับ
แล้วออกต่อเนื่อง
ครับ
นะครับ เก้าบาทกว่าต่อกิโล เอากันแค่นี้ก่อน ผมไปถามครับว่าตอนที่พี่แรมเข้ามานั้นนะ พี่แรมแนะนำวิธีการในการใช้คู่หูอย่างไรครับ
คือตอนนี้ตอนเรมเข้ามานะคะก็พอมาเจอกับพี่สาวปั๊บก็แนะนำผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับปุ๋ยโดยตรงมาเลยค่ะคือครับของเรมก็คือคุณประสานศักดิ์วิเศษเข้ามา อ่ามาเป็นผู้ดูแลสวนในการฉีดการพ่น ดูแลสวนทั้งหมดคือคุณประสานจะเข้ามาดูแลตั้งแต่เริ่มต้นค่ะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปีหกหนึ่งจากพี่ปูนก็เริ่มปีห้าเก้าปลูกเรมเข้ามาปีหกหนึ่ง
ครับ
หกหนึ่งหลังจากนั้นก็เอ่อเข้ามาฉีดทุกเดือน
พี่น้องครับ ผมเนี่ยอยากจะเข้าใจในเรื่องของวิธีการใช้ ว่ามันลดต้นทุนได้อย่างไร นะครับ วันนี้ก็ได้ไปเจอครับ ผู้ที่มากับพี่แรมแล้วก็เป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นอาจารย์ที่มาให้คำปรึกษา แล้วท่านรู้ทุกขั้นตอนว่ามันลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตอย่างไรนั้นวันนี้สวัสดีครับพี่ประสานครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหอาจารย์ประสานของเรานะครับ
อาจารย์ครับ
เห็นว่าอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ที่มาดูแลถูกไหมครับ
ครับครับผม
ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ
มันเป็นยังไงครับตอนมาดูแลเริ่มต้นนะครับ
ก็คืออ่าพูดถึงปาล์มนะครับ
ครับ
ปาล์มระยะแรกๆเนี่ยจะมีปัญหามากเกี่ยวกับดิน ดินเนี่ยจะไม่ค่อยมีแร่ธาตุนะครับอ่าส่วนมากก็จะมีปนหินนะครับ แล้วทีนี้ใบมันจะเหลืองแล้วก็โทรมมากแล้วก็มีแต่ทลายผู้ทลายถึงเป็นทลายเป็นลูกครับ ลูกก็จะเล็กมากครับ ลูกจะไม่โตขนาดนี้ ใบก็จะไม่เขียวไม่เข้มข้นอย่างนี้ครับใบจะเหลืองเลยครับ แล้วก็ในช่วงระยะนั้นเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องราด้วยครับ
ลา
จากราที่ลูกแล้วก็ถ้ามันเป็นราที่ลูกเนี่ยก็คือมันจะเน่าแล้วก็แฟบไปครับ มันจะอ่าคือไม่ได้เก็บผลผลิตในตรงนั้นครับ
ถ้าเป็นลาลูกฝ่อไปหมด
ใช่ครับผม
ไม่มีผลผลิต
ใช่ครับ
มีแต่นั่งน้ำตาซึมอย่างเดียว
ครับผม
ที่สำคัญไม่มีน้ำมัน เพราะมีแต่น้ำตาถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ตอนนั้นที่พี่ประสานเข้ามาเนี่ยมาดูแลสวนของพี่ปูนเนี่ยนะครับ ครั้งนั้นน่ะพอเข้ามานั่นคือปัญหาทั้งหมด
ครับ
ถูกไหมครับ แล้วเมื่อมาแนะนำวิธีการที่เริ่มต้นครั้งแรกนั้นน่ะ เราใช้คู่หูมหัศจรรย์อย่างไรครับในการดูแลปฏิบัติรักษาตอนนั้นเรามาทำอย่างไรครับ
ครับเอ่อตอนนั้นเนี่ยก็คือได้ศึกษากับผู้หูอาจารย์ในตรงนี้นะครับ ว่าอ่ามันมีแร่ธาตุที่พืชต้องการนี่คือครบนี่คือส่วนที่หนึ่งแล้วก็เวอร์แพนเนี่ยมันสามารถที่จะไปบล็อกเรื่องของเชื้อราได้ด้วยนะครับ แล้วทีนี้การฉีดของเราเนี่ยก็คือใช้นะครับเอ่อตรงนี้ครับสามช้อนสามช้อนเล็กๆอ่ะ
ครับ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร พอฉีดเนี้ยเชื้อรามันก็จะเริ่มหายมากขึ้น
และไคโตซานใช้เท่าไหร่ครับ
ครับ เอ่ออันนี้ใช้อยู่ที่สี่สิบซีซีครับ
สี่สิบซีซี
ครับต่อยี่สิบลิตรแล้วตอนนั้นคือปาล์มมันยังไม่โตมาก
ครับ
แล้วทีนี้พอใช้ได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็เริ่มมีทลายออกมาอ่าเริ่มแทงนกเป็นเป็นลูกมากขึ้น แล้วก็ใบแทงนกก็คือมันเริ่มออกเป็นเป็นเป็นลูกนะครับ
แทงนกคืออะไรครับ อ๋อเป็นรูปมันเหมือนนกเลยนะเมื่อกี้ผมไปดูนะ
ครับผม
มันเหมือนนกมันมีปากด้วย
ใช่ครับ
อ๋อแทงนก
อ่าแล้วมันมันก็จะเป็นทลายอย่างนี้ครับ
ครับ
แล้วทีนี้พอใช้สักพักหนึ่งใบก็เริ่มเข้มมากขึ้นครับ แต่ทีนี้ในตรงนั้นเนี่ย
อืม
เราใช้สิบห้าวันครั้งหนึ่งแต่เราอยากลดต้นทุนอีกในตรงนี้
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าเออคือแนะนำให้ใช้ปุ๋ยเม็ดควบคู่ไปด้วย แล้วอันนี้เราก็ฉีดเดือนละหนึ่งครั้ง คือในความคิดในตรงนั้นนะว่าถ้ามันกินอาหารที่ต้น ถ้ากินหมดมันก็ไม่มีแร่ธาตุมันก็จะหมดไปเหมือนเรากินข้าวแล้ว หมดจานแล้วก็หมดไป
ปุ๋ยเม็ดนั่นคือปุ๋ยอะไรครับ
อ่าหญิงเกษตรครับผมใช่
อ๋อเหรอครับ อ๋อนี่เราใช้หญิงเกษตรควบคู่ไปด้วย
ใช่ครับคู่ไปด้วยครับ ตรงนี้คือใช้ห่างได้ เพราะว่าเราบำรุงดินเข้าควบคู่ไปด้วยครับ แล้วดินตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อ่าสังเกตดูที่ใบ อ่า ว่าใบนี้เข้มแล้วก็ทางพี่ปูนเองก็บอกว่ามันไม่เข้มหรอกมันดำไปเลยคือบอกว่าอย่างนี้
จริงเหรอครับพี่ปูน
ครับผม
มันยังไงครับ
มัน
หลังจากใช้ไปพี่ประสานมา
ใช้ไป
กี่วันครับถึงใบดำขนาดนั้น
ใช้ไปใช้ไป ประมาณ ครึ่งเดือน
ปุ๋ยเม็ดครึ่งเดือน
ห้าวัน
ครับ
แล้วก็ไอ้นั่นสิบห้าวันเหมือนเดิมคู่หู
เดือน
เดือนหนึ่งครับ
เดือน
เดือนหนึ่ง
ครับก็ขยับออกไปอีกครับ
ครับ
เพราะว่าเราบำรุงดินดินไปด้วยแล้วครับ
ว่ามัน
เราใช้ต่อต้นเท่าไหร่ครับหญิงเกษตร
สองกิโลครับผม
สองกิโลต่อต้น
ครับ
ผมถามนิดนึงครับว่าตอนที่เราใช้หญิงเกษตรนะเราใช้อะไรร่วมด้วยไหมครับ
อันนี้ไม่ใช่เลยครับ เพราะว่าเราใช้อันนี้ล้วนๆเลยครับ
ใช้หญิงเกษตร
ใช่ยังเกษตรทั้งคู่หูนะครับ คู่กันครับในตรงนี้รุ่น
อ๋อไม่ได้ใช้ตัวอื่น
ไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยครับ
วิธีการทำไงครับ
วิธีการก็หมายถึงว่าเราใส่เราจะโรยห่างอ่าจากต้นประมาณสักอ่าห้าสิบเซนได้ครับ
ห้าสิบเซน
ครับ ผมรอบต้นครับ
ต้องพรวนอะไรก่อนไหมครับ
ไม่ครับ คือโรยโรยรอบเลยครับ
โดยโดยรอบเลย
ครับใช่ครับ
แล้วก็ปล่อยให้เขาได้ทำหน้าที่ของเขาไป
ใช่ครับ
ครับผมตอนนั้นเราใช้โรยไปนั้นเดือนละเท่าไหร่ครับหรือว่ากี่ครั้ง
อันนี้เป็นเดือนครับ
เป็นเดือนสามสองเดือนสามเดือน
สองสามครั้ง
สองสามเดือนต่อครั้งหมายถึงหญิงเกษตรนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
โอ้เห็นผลคือใบ
เขียวดำ
เขียวดำ
ครับ
โอ้โห พี่ปูนยิ้มอย่างนี้แปลว่า
<laughs>
<laughs> มีความสุขใจเพราะใบมันคือบ่งบอกถึงว่าต่อไปผลผลิต
ครับ
และที่สำคัญไอ้ที่มันเป็นตัวผู้เยอะๆนั่นมันลดลงไหมครับ
ใช่ครับ
รถไม่มี
ไม่มีเลย
หาไม่หาไม่ค่อยเจอแล้วตอนนี้
คือในช่วงนี้นะครับ ที่ช่วงนี้เขาเรียกว่าปาล์มขาดคอขาดคอก็คือลูกไม่สม่ำเสมอ แต่ทีนี้สวนอื่นช่วงนี้จะไม่ค่อยมีลูก แต่ทีนี้รายสวนนี้ครับ ลูกก็ยังตัดได้สม่ำเสมอนะครับ
อาจารย์ประสานครับผมอยากรู้จริงๆว่าในฐานะผู้ดูแล การที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรเนี่ยนะครับ มันลดต้นทุนอย่างไรครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันเพิ่มผลผลิตอย่างไรพี่ประสานอธิบายโดยละเอียดให้ผมฟังเถอะครับ
ครับได้ครับก็คือในก่อนที่เราจะทำนะครับเราตรงนั้นก็มีปัญหาเรื่องเรื่องโรคอยู่แล้วแต่ทีนี้ช่วงช่วงที่สามปีนะครับผลผลิตในตรงนี้ก็ถามคุยกับพี่พี่ปูนนะครับก็ได้แค่ตันเดียวยี่สิบสองไร่นะครับแต่ทีนี้ด้วยว่าเราใช้ทั้งปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยน้ำชาวสวนก็จะกังวลว่าเอ๊ะนั่นคือเป็นรายจ่ายเพิ่มไหม แต่ด้วยกังวลในตรงนี้นะครับเราก็การันตีว่าถ้าใช้ตรงนี้นะครับหนึ่งทลายมันจะมีมากขึ้นแล้วก็การเจริญเติบโตของมันอ่ะคือผลผลิตมันจะเพิ่มมากขึ้นด้วยปัจจุบันนะครับใช้มาสามปีนะครับใช้สามปีนี่ก็คือยังปุ๋ยยังใช้เท่าเดิมอยู่เลยแต่ผลผลิตเนี้ยมากขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างที่จะหลายเท่าเลยครับก็คือต้นหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบสี่ สิบห้าทลายคือภายในดึงเนี่ยนะก็คือหมายถึงว่ามันจะออกลูกเป็นชั้นนะสามชั้นเป็นรุ่นครับรุ่นที่ตัดแล้วก็รุ่นกลางแล้วก็รุ่นเล็กที่ที่เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับมันจะอยู่ในต้นน่ะประมาณสิบกว่าทลาย
อ๋อ ก็หมายความว่าทุกเดือนเนี่ยจะมีผลผลิตออกต่อเนื่อง
ครับ
เอาอย่างนี้ ผมถามเป็นปีเลย ว่าปีหนึ่งสวนของพี่ปูนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยสี่สิบหกต้นเนี่ยยี่สิบสองไร่เนี่ยนะครับผลผลิตทั้งหมดหลังจากใช้คู่หูแล้วเนี่ย มันเท่าไหร่ครับ
ครับ ล่าสุดที่ผมคุยกับพี่ปูนนะครับ ได้คือเดือนเดียวนะครับรายได้เนี่ยคือแสนสามต่อเดือน
ต่อเดือน
ครับต่อเดือนนะครับคือแสนสาม
ห้าร้อยสี่สิบหกต้นเนี่ยนะฮะ
ใช่แต่คู่หูก็ใช้แค่สองชุดครึ่งเท่าเดิมครับ
ต่อเดือน
ครับต่อเดือนนี่คือประหยัดตรงนี้คือมองเห็นได้ชัดว่าคือประหยัดมากๆแต่ผลผลิตเนี่ยได้เยอะมากขึ้นเป็นหลายเท่าตัวเลยครับ
ก็หมายความว่ามีหล่อเลี้ยงทุกเดือนอยู่ที่แสนสาม
ครับ
แล้วปีหนึ่งก็ประมาณล้านสองล้านสาม
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แต่มีรายได้ทุกเดือนทุกเดือนนะครับในปีหน้า ก็น่าจะได้เพิ่มเติมขึ้นอีกถูกไหมครับตามที่อาจารย์ประสานบอกว่าเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ย
ครับผม
ใช้เท่าเดิมแต่ผลผลิตมันกลับทวีคูณขึ้น
ครับ ใช่ครับ
เพราะเราใช้ร่วมกับหญิงเกษตรด้วย
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
หมายความว่าทางดินก็ได้กินต่อเนื่อง
ครับ
ข้างบนก็ฉีดตามระยะเวลาซึ่งมีระยะเวลาอยู่แล้วในหนึ่งเดือน
ใช่ครับ
เราฉีดเท่าไหร่โอ้โหพี่ปูนครับนี่เป็นเรื่องจริงไหมครับ
ครับผม
ตอบสั้นๆชัดเจน <laughs> แล้วก็ยิ้มมองหน้าผมคล้ายๆกับว่า ก่อนหน้านั้นพี่ปูนเชื่อไหมว่าคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรเนี่ยมันสามารถลดต้นทุนได้ขนาดนี้
คือพูดจริงๆผมไม่เชื่อตอนแรกที่ก่อนจะแล้วก็คุยกันไปกันมาว่าเออลองดู
นะครับ ครับ
ก็พอเห็นผลก็ใช้มาตลอด
ลองดูนะตอนนั้นเราลองดูเพราะว่าเป็นญาติกันหรือว่าลองดูเพราะว่า
อยากอยากอยากจะลองดู
อยากจะดูผลมันจริงๆอยากจะลองดู
ว่าว่าผลผลิตยังไง
ครับ
ที่ที่ที่ก็อธิบายฟังกันนะ
ครับว่ามันเปลี่ยนแปลงได้จริง
ครับ
มันเพิ่มได้จริง
ครับ
ลดต้นทุนจริง
ครับ
ครับแล้วพอพี่ปูนรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย พี่ปูนอยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรคนไทยที่กำลังปลูกปาล์มอยู่เนี่ยนะครับว่ามันอย่างไรครับพี่ปูนช่วยบอกให้ผมชื่นใจสักนิดเถอะครับ
คืออยากจะบอกว่าถ้าอยากได้ผลผลิตไอ้ดีต้องใช้ผลไอ้ผลิตภัณฑ์ของ อันนี้ต่อเนื่องให้ดี
ครับคู่หูคู่หู
คู่เป็นคู่หูมาเจน
ครู ต่อเนื่อง
ครับ
แล้วจะรู้ว่าผลผลิตเป็นยังไง
ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ามีหลายสวนครับที่เขาผ่านไปผ่านมาในในซอยนี้นะครับนะ
ก็สนใจ
ฮะ
ที่ถนนนี้เนี่ยคือที่ผ่านมาเขาก็จะเห็นตั้งแต่เล็ก
ก็จะถาม
ๆ เลยที่เราทำแล้วทีนี้ปัจจุบันนี้เขาพอเห็นผลเข้ามาถามเยอะว่าใช้ปุ๋ยอะไรอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยครับ
ดังนั้นท่านที่อยู่บ้านเก่าขนุนหมู่ห้าตำบลอ่าวตงเนี่ยนะฮะ ไปไปมามาผ่านไปผ่านมามาดูได้ที่สวนพี่ปูน
ถามว่าสวนนี้ของใครเจ้าของอยู่ไหน
ตามหาเรา
ครับ
นี่เรียกว่าตามหากันให้กวักเลย นี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักการเกษตรความยั่งยืนนี่สำคัญครับลดต้นทุนใช้เท่าเดิมแต่ผลผลิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในอัตราส่วนที่คงที่แต่ชีวิตของท่านมีรายได้เข้าทุกเดือนพี่แรมครับมีอะไรอยากจะฝากเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าทางการเกษตรครับ
ค่ะ คือเรมขอฝากเวอร์แพนกับโกโตซานไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะพร้อมด้วยหญิงเกษตรคู่หูมหัศจรรย์ของเราเนี่ยดีจริงๆให้ทุกคนกลับมาใช้คู่หูเราเถอะค่ะและผลผลิตจะดีขึ้นแล้วก็ลดต้นทุนเพิ่มเพิ่มผลผลิตให้ด้วยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้นี่เสียงชัดเจนนะครับติดทองแดงนิดหน่อยแต่ว่าเป็นความชัดเจนครับเพราะนี่คือกลิ่นอายของความสุข ขออาจารย์ประสานสักครั้งนะครับว่าพี่น้องของเพื่อนเราที่กำลังงงกับชีวิตจะเติมความสมบูรณ์นั้นด้วยอะไรครับ
ในตรงนี้นะครับก็อยากแนะนำนะครับชาวสวนนะครับ ตอนนี้ก็ผมเข้าไปดูแลที่มีปาล์มมีปัญหาไม่ว่าเป็นพืชหลายชนิดครับไม่ว่าเป็นอ่ายางหรือทุเรียนนะครับ ที่ใช้ตรงนี้นะครับที่มีปัญหาเนี่ยผมก็ใช้คู่หูอัศจรรย์ของเราครับโอแพนไคโตซานแล้วก็หญิงเกษตรนะครับ ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาช่วยชาวสวนได้เป็นอย่างดี แล้วก็ข้อสำคัญนะครับ ในการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตในตรงนี้ แล้วก็ตอบโจทย์ทุกส่วนครับ อันนี้คือการันตีได้ด้วยตัวเองเลยครับ
โอ้โหนั่นคือ ความสมบูรณ์แบบของผู้ที่ใช้ผู้ที่แนะนำและสำคัญครับพี่น้องผู้รักความก้าวหน้า ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนได้เดินทางมาถึงที่นี่และได้มาเห็นความเจริญเติบโตของพี่น้องผู้ปลูกปาล์มรักปาล์มทำให้ผลผลิตของปาล์มนั้นเจริญงอกงามที่สำคัญรายได้ดีขึ้นวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีลาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ